ครับสวัสดีครับร้านเริงชัยมอเตอร์ครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับเซลปิยะครับ ครับวันนี้นะครับเข้าอีกหนึ่งคันครับสำหรับรุ่น ไถนิวฮอลแลนด์นะครับรุ่น TT 3.50 49 แรงม้า มือสองนะครับลูกค้าคันนี้ครับ เข้ามาอีกหนึ่งคันครับสำหรับ TT 3.50 49 แรงม้า มือสองเก็บสีเก็บอะไรให้เรียบร้อยนะครับผม รถใช้งานปกตินะครับ พร้อมใช้งานนะครับรถคันนี้ครับ สภาพถือว่าใช้ได้นะครับคันนี้ ไมล์ชั่วโมงนะครับอยู่ที่ 2,188 ชั่วโมงนะครับคันนี้ครับ 2,188 ชั่วโมงครับสำหรับรถคันนี้ครับ ถือว่าสภาพสวยอีกหนึ่งคันครับผมกับทางร้านครับผม ช่วงนี้รถมือสอง ก็มีหนึ่งคันนะครับเป็นรุ่น TT 3.50 นะครับมีคันเดียวนะครับมือสองที่เข้ากับทางร้านวันนี้ครับ นี่ครับให้ช่างกำลังเทสนะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับวงเลี้ยวนะครับปกติครับ รถมือสองของเรานะครับมีการรับประกันให้ทุกคันนะครับสำหรับรถมือสองครับรับประกันให้ทุกคันครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับสำหรับรุ่น TT 3.50 49 แรงม้านะครับ สามารถติดต่อได้นะครับหรือว่ามาดูรถได้นะครับ ที่ร้านเริงชัยมอเตอร์นะครับสำนักงานใหญ่ครับตั้งอยู่อำเภอวาปีปทุมนะครับจังหวัดมหาสารคาม เข้ามาดูรถได้นะครับเพราะว่าคันนี้เข้ามาใหม่ อีกหนึ่งคันนะครับ ปกตินะครับ ครับ ท่านไหนสนใจนะครับหรือลูกค้าท่านไหนที่อยากเข้ามาชมนะครับสามารถโทรติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์โทรนะครับ091ครับ0659271ครับ091ครับ0659271ครับ เซลปิยะร้านเริงชัยมอเตอร์สวัสดีครับ